ทักษะที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ค่ะ adaptability and resilience หรือเราเรียกว่าการปรับตัวและการมีความยืดหยุ่น adaptability and resilience เนี่ยมันคือการที่เรายอมรับก่อน สามารถประเมินเหตุการณ์และยอมรับว่าเราขาดอะไร ยอมรับสถานการณ์ ยอมรับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าเราไม่ fit in แล้ว ยอมรับว่าเราช้าไปแล้ว ยอมรับว่าเรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นการยึดติดในอะไรบางอย่าง มันทำให้เราไม่เปิดใจและไม่ยอม adapt คือไม่ยอมปรับตัวเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความยึดติดมีเฟรมที่มันชัดๆหน่อยเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ยืดหยุ่นปรับตัวไม่ค่อยได้ การที่เรารู้ว่าเราต้องยืดหยุ่น แสดงว่าเราต้อง free form เราต้องรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ เรื่องนี้เราไม่เคยรู้ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเราจะตำแหน่งอะไร ไม่ว่าเราจะเรียนรู้มามากแค่ไหนแล้ว เรายังเรียนรู้ได้อีก โลกนี้มันเปลี่ยนไปทุกๆวันทุกๆวินาที ถ้าเรายังยึดติดในรูปแบบเดิมๆ มันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย การที่เรามี adaptability and flexibility มันจะทำให้เรารู้จักคิดนอกกรอบ และทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ มี innovation มีไอเดียใหม่ๆ การที่เราจะเดินทางไปในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้คุณจะมีทักษะอะไรก็ไม่สำคัญเท่า 2 ทักษะนี้แน่นอน adaptability and resilience ค่ะ